สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่การสรุปข่าว Forex และวิเคราะห์กราฟนะคะ จาก Broker ATF ประจำวันที่ 23 เดือนธันวาคม ปีพุทธศักราช 2563 นะคะ ก็ใกล้จะสิ้นปีกันแล้วเนาะสำหรับข่าวแรกนะคะ จะเป็นข่าวประกาศจากเมื่อวานนะคะ เมื่อวานนะคะ ทางสหรัฐเนี่ยเขาก็เปิดเผยตัว GDP ในไตรมาส 3 นะคะ ก็กระทรวงพาณิชย์สหรัฐเปิดเผยตัวเลขการประมาณครั้งที่ 3 นะคะ ก็ตัวเลขเศรษฐกิจเนี่ยขยายตัวถึง 33.4% นะคะ ซึ่งเป็นการขยายตัวสูงสุดเป็นประวัติศาสตร์นับตั้งแต่ที่สหรัฐเริ่มมีการรวบรวมข้อมูลมาตั้งแต่ปี 2490 เลยนะคะ ก็คือย้อนกลับไปประมาณ 70 ปีได้นะคะ ก็ถือว่าเป็นการขยายตัวที่ค่อนข้างสูงเนาะ แล้วก็นักวิเคราะห์ก็คาดการณ์ว่า ตัวเลขการประมาณการครั้งที่ 4 นะคะ ไตรมาสครั้งที่ 4 เนี่ยจะมีการขยายตัวเพิ่มอีก 5% นะคะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นข่าวดีเนาะ เพราะว่าทางสหรัฐอเมริกาเนี่ยช่วงไตรมาสที่ 3 เนี่ยเขามีการเปิดเมืองนะคะ ก็คือหลายๆประเทศเนี่ยมีการล็อกดาวน์อยู่ แต่ว่าทางอเมริกาเนี่ยเขามีการ ผ่อนคลายมาตรการการล็อกดาวน์ลงนะคะ ก็ทำให้เศรษฐกิจเนี่ยมันเริ่มผ่อนคลาย แล้วก็ มีกิจกรรมทางเศรษฐกิจเพิ่มมากขึ้นนะคะ แล้วก็มีการจ้างงานมากขึ้นนะคะ GDP ก็เลย สูงขึ้นนะคะ ก็เมื่อวานเนี่ยที่ประกาศมาปุ๊บเนี่ยตัว Dollar Index นะคะก็ปรับตัวสูงขึ้นเลยนะคะ จากฐานนี้ก็ขึ้นมาประมาณ 600 กว่าจุดเนาะ แต่วันนี้ก็เริ่มมีการปรับตัวลงนะคะ เมื่อวานที่ Dollar Index เนี่ยปรับตัวสูงขึ้นนะคะ ก็เป็นปัจจัยกดดันทองคำด้วย ทองคำเมื่อวานที่มิ้วบอกว่าทองคำเนี่ยมีแนวโน้มที่จะขึ้นไปจนถึง 1,900 นะคะ แต่เมื่อวานก็ทำไม่สำเร็จเนาะ ประกาศข่าวมาปุ๊บทองคำก็ร่วงทันทีนะคะ ตอนนี้อย่างที่ทุกท่านเห็นในกราฟนะคะ คือตัว high ของทองคำนะคะ มีการปรับตัวลดลงนะคะ แล้วก็แนวต้านที่มิวให้แนวรับที่มิวให้ไว้นะคะ อยู่ที่โซนราคาประมาณ 1,860 จนถึงประมาณ 1,855 โซนนี้นะคะ ถ้าหลุดลงไปได้เนี่ยน่าจะลงยาวนะคะ แต่ว่าปัจจัยที่หนุนราคาทองคำก็ยังมีอยู่นะคะ เพราะว่าตัวผู้ติดเชื้อของสหรัฐอเมริกานะคะ ก็ยังพุ่งสูงขึ้นอยู่เนาะ แล้วก็ตัว stimulus package เนี่ยก็ยังไม่ได้ประกาศมานะคะ ก็ถ้ามีข่าวดีจาก stimulus เนี่ยก็ทองอาจจะขึ้นไปต่อได้นะคะ แล้วก็อันนี้เป็นข่าว Brexit นะคะ อัปเดตเพิ่มเติมเนาะ จริงๆแล้วจากข่าวนี้ไป มันเป็นแหล่งข่าวมาจาก นักการทูตของสหภาพยุโรปนะคะ ก็คือเขาก็บอกว่า EU เนี่ยพร้อมที่จะขยายเวลาเจรจาการค้ากับอังกฤษต่อเนื่องไปจนถึงปีหน้านะคะ เขาบอกการเจรจาเนี่ยก็มีความคืบหน้ามากขึ้นแล้ว โดยที่อังกฤษแล้วก็ EU เนี่ยสามารถบรรลุข้อตกลงในประเด็นส่วนใหญ่ ยกเว้นเรื่องเดียวนะคะ ที่ยังตกลงกันไม่ได้ก็คือเรื่องการประมงนะคะ ที่ทั้งสองฝ่ายยังมีความขัดแย้งกันอยู่นะคะ โดยนายมิเชล วาริเออร์เนี่ยเขาเป็นหัวหน้าผู้แทนการเจรจาของฝั่ง EU เนี่ยเขาก็บอกว่าข้อเสนอของอังกฤษเนี่ยเกี่ยวกับการประมงเนี่ยเป็นสิ่งที่ยอมรับไม่ได้เลยนะคะ ยอมรับไม่ได้อะไรคือทั้งสองฝ่ายเนี่ยเขามีความขัดแย้งกันอยู่เนาะ ก็คือ ด้านสิทธิ์ทางการประมงนะคะคือทางฝั่ง EU เนี่ยเขาต้องการทำประมงในน่านน้ำอังกฤษต่อไปอีก6ปีนะคะแต่ว่าอังกฤษเนี่ยอยากให้แค่3ปีเท่านั้นอันนี้ก็ตกลงกันไม่ได้นะคะแล้วก็เรื่องการลดปริมาณการจับสัตว์น้ำในน่านน้ำของอังกฤษด้วยนะคะอังกฤษต้องการให้ลดลง 30% แต่ว่า EU เนี่ยต้องการลดลงเพียงแค่ 25% นะคะอันนี้ก็คือเรื่องที่เป็นประเด็นสำคัญที่ยังทะเลาะกันอยู่นะคะแต่ว่ามันมีอัปเดตมาค่ะอันนี้เป็นอัปเดตมาจากฝั่ง นายโรเบิร์ตแพนตันนะคะเขาเป็นบรรณาธิการข่าวการเมืองของสถานีโทรทัศน์ ITV นะคะคือแหล่งข่าวเนี้ยที่บอกว่าขยายไปจนถึงปีหน้าเนี่ยมาจากนักการทูตนะคะแต่ข่าวเนี้ยแหล่งข่าวมาจาก บรรณาธิการข่าวนะคะคือสรุปง่ายๆคือทั้งสองข่าวเนี่ยยังไม่ใช่ข่าวที่แถลงออกมาอย่างเป็นทางการของ การของทางฝั่ง EU หรือว่าทางฝั่ง อังกฤษนะคะแต่ว่าเป็นข่าวมาจากแหล่งข่าวที่เขาให้ข่าวมานะแต่ว่าอันนี้ก็ถือว่าเป็นข่าวที่ดีนะคะเพราะว่าบรรณาธิการข่าวการเมืองเนี่ยเขาบอกว่าการบรรลุข้อตกลง Brexit เนี่ย ตอนนี้เริ่มมีความคืบหน้ามากขึ้นแล้วก็มีแนวโน้ม ว่าจะเกิดขึ้นในวันนี้ด้วยนะคะว่าเรื่องประเด็นทางการประมงที่ข่าวนี้บอกว่าตกลงเรื่องการประมงไม่ได้นะน่าจะตกลงกันในวันนี้ได้นะคะ ตัวแหล่งข่าวนี้เขาบอกว่า เรื่องพิจารณาความคืบหน้าการเจรจาเกี่ยวกับการเข้าถึงพื้นที่ชายฝั่งนะคะ แล้วก็สิทธิทางการประมงต่างๆเนี่ยเหมือนจะตกลงกันได้แล้วนะคะถ้าตกลงกันได้จริงๆนะคะตามกราฟเนี่ยที่มีวิเคราะห์ไว้ก็คือ GU เมื่อวานมีบอกว่า GU เนี่ยยังอยู่ใน channel ขาขึ้นแล้วก็บอกว่าให้รอซื้อถ้าราคาลงมาถึงแนวรับแถวๆ 1.3301 นะคะก็เมื่อใน time frame เล็กเนาะอย่าง time frame 1ชั่วโมงเนี่ยเมื่อวานก็อยู่โซนนี้พอดีนะคะ ค่ะที่มิววิเคราะห์ไว้เมื่อวานนะคะแนวรับก็อยู่ที่ 1.329 นะคะ330แถวๆโซนนี้นะคะเส้นสีน้ำเงินที่วิเคราะห์ไว้นะคะก็ถ้าดูใน time frame เล็ก1ชั่วโมงเนาะเมื่อวานเนี่ยก็ลงมาแตะปุ๊บก็ดีดทันทีเลยนะคะถ้าข่าว Brexit มีแนวโน้มว่าจะสรุป กันได้นะคะทั้งเรื่องการประมงแล้วก็สิทธิการค้าต่างๆนะคะก็EU ก็น่าจะอยู่ใน channel ขาขึ้นอย่างนี้ต่อไปนะคะเป้าเนี่ยมิวก็ให้ที่ ข้างบนเลยนะคะประมาณ 1.36 นะคะก็ค่อนข้างไกลอยู่นะถ้าใครบายเมื่อวานนะคะก็ 3,000 กว่าจุดนะคะ โอเคค่ะอันนี้เป็นข่าวอัปเดต Brexit เนาะ แล้วก็เดี๋ยวมิ้วขออนุญาตอัปเดตข่าวเกี่ยวกับไวรัสสั้นๆแล้วกันเพราะว่าเรื่องโควิดเนี่ยก็อ่านกันเกือบทุกวันเนาะอย่างที่เมื่อวานมิวเล่าให้ฟังว่าที่อังกฤษเนี่ยมีการกลายพันธุ์ของเชื้อนะคะแล้วก็มีการแพร่ระบาดลามไปจนถึงที่ออสเตรเลียด้วยแต่ว่าที่ออสเตรเลียเนี่ยเขากักทันได้ตรง สนามบินพอดีนะคะได้2ท่านแล้วก็ทางประเทศแถบยุโรปนะคะหลายประเทศก็แบน เครื่องบินที่บินมาจากอังกฤษนะคะ ตอนนี้ก็คือข่าวเกี่ยวกับไวรัสกลายพันธุ์ที่อังกฤษเนี่ยทุกคนก็ เขาเรียกว่าอะไรเป็นกังวลอย่างมากนะคะ แล้วก็มีข่าวว่ามีการแพร่ระบาดเข้าไปในอเมริกาด้วย แต่ทาง WHO เนี่ยเขาก็บอกว่าการแพร่ระบาดนี้ก็น่ายังควบคุมได้ด้วย ตัววัคซีนนะคะ เพราะว่าอังกฤษกับอเมริกาเนี่ยเขาเริ่มฉีดวัคซีนกันแล้วนะคะ แต่ว่าข่าวเนี่ยก็สร้างความกังวลหนักมากนะคะทำให้ดาวโจนส์ S&P 500 นะคะก็ปิดลบเนี่ยถ้าใครดูก็คือ เดี๋ยวหาดาวโจนส์ เนี่ยค่ะปิดลบ ถ้าดูแท่ง day ก็คือปิดลบติดกันมา 2 วันแล้วนะคะ วันนี้ก็มีแนวโน้มที่จะลบด้วย แล้วก็ S&P 500 แท่ง day ก็ลบเหมือนกันนะคะ ก็มีแนวโน้มที่จะลบต่ออีกนะคะ เพราะว่าตลาดเนี่ยกังวลหลักๆนี้อ่านมาจากเพจ ทันโลกกับ Trader KP นะคะ ก็มีอยู่ประมาณ 4 ปัจจัยนะคะ ที่กดดันนะคะ ก็ไวรัสเนี่ยกลายพันธุ์แล้วก็ทำให้แพร่ระบาดเร็วขึ้นถึง 70% นะคะ แต่ WHO ก็บอกว่ากลายพันธุ์ได้ แต่ว่าวัคซีนเนี่ยยังใช้ได้นะ เพราะว่ากลายพันธุ์แล้วแค่แพร่ระบาดเร็วเฉยๆ แต่ว่าคนที่ติดเชื้อก็ยังไม่ได้แสดงอาการรุนแรง แล้วก็ยังไม่มีหลักฐานใดๆว่าวัคซีนเนี่ยยังป้องกันไม่ได้นะคะ แล้วก็ที่อเมริกานะคะ ผู้ติดเชื้อแล้วก็ผู้เสียชีวิตนะคะ ก็ยังเพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆนะคะ ทั้งรัฐนิวยอร์ก นิวเจอร์ซีย์ แล้วก็อาริโซนานะคะ แล้วก็ข่าวอัปเดตเกี่ยวกับเรื่อง stimulus นะคะ อันนี้ข่าวอัปเดต stimulus ก็คือเมื่อวานที่เราอ่านข่าวกันไปว่ากำลังจะขึ้นถึงสภาวุฒิสภานะคะ ก็คือสวเนาะก็ผ่านเรียบร้อยแล้ว แต่ว่าไปติดตรงทรัมป์นะคะ เรื่องรายละเอียดเกี่ยวกับ stimulus ว่าทรัมป์เนี่ยทำไมถึงไม่เซ็นหรือจะอะไรยังไงนะคะ แล้วก็ข่าวตามตารางเนี่ยเดี๋ยวเชิญคุณหนุ่มเลยค่ะ
โอเคครับ เดี๋ยวจะแชร์ต่อจากคุณมิวเลยนะครับ แวบ ตรงนี้นะครับ เดี๋ยว อันนี้คือคุณมิวก็พูดไปแล้วนะครับ อันนี้เป็นในเรื่องข่าวของ EU นะครับ EU แล้วก็ Brexit นะครับ คุณ <coughs> โรเบิร์ตเพสตันก็พูดไปแล้วเรียบร้อยนะครับ ปิดรัวๆนะครับ เหลือแค่ข่าวเดียวนะครับที่พูดวันนี้นะครับ เป็นข่าวเกี่ยวกับ stimulus นั่นแหละครับ แต่ว่าเป็นการบ่นของประธานาธิบดีทรัมป์นะครับ ที่ต้องลงนามเซ็นร่างกฎหมายนะครับ เซ็นร่างกฎหมาย stimulus bill แล้วก็ร่วมกับตัวแพ็กเกจ 1.4 ล้านล้านที่เอาไว้ใช้ ในการดำเนินงานของหน่วยงานรัฐบาลนะครับ ตอนนี้ทรัมป์ก็บอกว่ามัน บอกว่าตัวนี้นะครับ เป็นสิ่งที่เขายอมรับไม่ได้ครับ เนื่องจากว่าการจ่าย stimulus แบบนี้ครับ เป็นการจ่ายเงินโดยตรงให้กับประชาชนชาวอเมริกานะครับ โดยที่มีการจ่ายอยู่ที่600ดอลลาร์ต่อคนนะครับ แต่ทรัมป์เนี่ยอยากให้ <coughs> ปรับเงินนะครับ เพิ่มขึ้นเป็น 2,000 หรือว่า 4,000 ดอลลาร์สำหรับคู่สามีภรรยานะครับ ซึ่งเป็นจำนวนเงินที่ค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็ทางฝ่าย ของ ริพับลิกันเองนะครับ จะไม่ค่อยยอมเท่าไหร่นะครับ ที่จะให้จ่ายเงินเยอะขนาดนี้นะครับ ซึ่งสมาชิกของพรรคเนี่ย หลายๆคนนะครับ แล้วก็รวมถึงสวด้วยนะครับ ยังไม่ค่อยเห็นด้วยนะครับ ที่จะเพิ่มระดับการจ่ายเงินขึ้นไปถึงระดับ 2,000 หรือว่า 4,000 ดอลลาร์นั่นเองนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยในตัว Stimulus Package ครับมีรายละเอียดเพิ่มเติมเข้ามานะครับว่า จะต้องนำเงินส่วนนี้นะครับ เข้ามาช่วยในเรื่องของ โครงการ การว่างงานด้วยนะครับเพราะไม่เช่นนั้นนะครับ โครงการการว่างงานเนี่ยจะไม่มีเงินที่จะมาจ่ายให้กับคนที่ขอรับสวัสดิการการว่างงานนะครับ ในเดือนธันวานะครับ จะเป็นเดือนสุดท้ายแล้วนะครับ ที่ผู้ที่ขอรับสวัสดิการการว่างงานจะได้รับเงินนะครับ ต้องเอาเงินตัวนี้มาช่วยด้วย ไม่งั้นจะมีคนราวๆ 12 ล้านคนนะครับ ที่จะไม่ได้รับเงินในส่วนนี้นะครับ แล้วก็อีกหนึ่งปัจจัยที่ยังต้อง ช่วยประชาชนชาวอเมริกาก็คือการพักชำระหนี้บ้านนะครับ ถ้าหากว่าไม่มีการเลื่อนการพักชำระหนี้บ้านนะครับ หลังจากคริสต์มาสนะครับหรือหลังจากวันที่ 25 ธันวานี้เป็นต้นไปนะครับ จะมีประชาชนอเมริการาวๆ 10 ล้านคนนะครับ ที่จะต้องเสียบ้านของตัวเองไปนะครับ ก็คือบ้านถูกยึดเนื่องจากว่าไม่มีเงินไป ชำระหนี้ บ้านนั่นเองนะครับ แล้วก็สุดท้ายนะครับ เดี๋ยวเข้ามาถึงในเรื่องของ ข่าวในตารางนะครับ ดูเหมือนว่า Forex Factory นะครับ จะไม่ได้ให้ความสำคัญกับข่าวฝั่งอเมริกาในช่วงค่ำคืนนี้สักเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าปกติแล้วข่าวพวกนี้นะครับ อย่างพวกunemployment claim นะครับ ผู้จำนวนผู้ขอรับสวัสดิการการว่างงานนะครับ หรือไม่ก็ ในเรื่องของ สินค้าคงทนนะครับการสั่งซื้อสินค้าคงทนนะครับ พวกเหล็กนะครับ สินค้าคงทนเหล็ก หรือไม่ก็ตู้เย็นนะครับ ตู้เย็นทีวี พวกสินค้าที่ไม่สามารถ ย่อยสลายหรือว่าย่อยสลายได้ยากนะครับ ข่าวพวกนี้ก็จะเป็นข่าวที่ค่อนข้างส่งผลกระทบรุนแรงนะครับ แต่ตอนนี้ก็ถูกลดระดับลงมาเหลือเป็นแค่ข่าวสีเหลืองนะครับ ซึ่งส่งผลกระทบกับ ราคาค่อนข้างน้อยนะครับ อันนี้คือเป็นการ เป็นการให้ Impact จากตัว Forex Factory นะครับ หรือแม้กระทั่งนะครับ ตัว Crude Oil Inventory นะครับ หรือว่า น้ำมันดิบนะฮะน้ำมันดิบคงคลังนะครับ ยังถูกปรับให้เป็นสีเหลืองเหมือนกันนะครับ แปลว่าน่าจะมีข่าวอื่นที่มี Impact มากกว่านะครับ โดยที่ข่าวพวกนี้น่าจะเป็นข่าวรองที่จะเข้ามากระทบต่อราคานะครับ เรามาดูกันก่อนนะครับ มันจะมี core durable good นะครับ ตัวนี้นะจะเป็น ยอดสั่งซื้อสินค้าคงทนโดยที่ ไม่รวมพวกรถยนต์นะครับ ถ้าจะไม่ผิดนะใช่แล้วนะครับ transportation item นะครับ แล้วก็สินค้าคงทนจากฝั่งโรงงานนะครับ เช่นพวกเครื่องจักรนะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็น durable good ก็คือรวมทั้งหมดเลยนะครับ ที่เป็นสินค้าคงทนทั้งหลายทั้งแหล่นะครับ personal spending personal income นะครับ ก็ตามชื่อนะครับ ก็คือเป็นรายได้ส่วนบุคคล แล้วก็การใช้จ่ายส่วนบุคคลนั่นเองนะครับ นี่เป็นพวกนี้เป็นดัชนีนะครับ เทียบเดือนเทียบเป็นรายเดือนนะครับ PCE price index นะครับ เป็นการใช้จ่ายส่วนบุคคลครับจะไม่ผิด ถูกต้องแล้วนะครับ เป็นการใช้จ่ายส่วนบุคคลนะครับ เสร็จแล้วก็สุดท้ายนะครับ มาที่ช่วง5 ทุ่มครึ่งนะครับ เป็น crude oil inventory นะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวสักครู่ ข่าววันนี้น่าจะไม่มีอะไรนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตดูข่าว ไปถึงวันพรุ่งนี้เลยแล้วกันนะครับ วันพรุ่งนี้นะครับ ก็จะมีตี 1นะครับ แล้วก็7โมง50นาที แล้วก็3 ทุ่มครึ่งนะครับ น้อยกว่าวันนี้อีกนะครับ วันนี้น่าจะเป็นวันที่มีข่าวเยอะที่สุดแล้วนะครับ เพราะว่าวันศุกร์ก็จะเป็นคริสต์มาสใช่ไหมครับ ธนาคารเกือบทุกธนาคารเลยนะครับ จะมีการ เป็น bank holiday นะครับ ธนาคารทุกธนาคารหยุดนะครับ ยกเว้น ของญี่ปุ่นนะครับ ออสเตรเลีย นิวซีแลนด์นะครับ สวิสฟรังก์ ยูโร ปอนด์แคนาดา US ดอลลาร์นะครับ ปิดหมดเลยนะครับ เพราะนั้นเนี่ยวันศุกร์น่าจะ ไม่มีvolume มั้งนะครับ ผมต้องใช้คำว่ามั้งด้วยนะ แล้วก็รู้สึกว่าตลาดจะปิดด้วยนะครับ วันที่ 25 นี้นะครับ น่าจะเป็น early close นะครับนี่ ถ้าหากว่าใครเป็น ลูกค้าของ ATFX นะครับ ก็จะมีอีเมลแจ้งเตือนนะครับ ว่าวันไหนบ้างนะครับ ที่ตลาดปิดนะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดจะมีวันที่ 25 นะครับ วันที่ 31 แล้วก็วันที่ 1 นะครับ ที่ตลาดจะปิดไม่ให้เทรดนั่นเองนะครับ โอเค เรามาดูในเรื่องของกราฟกันต่อนะครับ กราฟวันนี้ เมื่อกี้คุณมิววิเคราะห์ตัวปอนด์ไปแล้วเนาะปอนด์กับทองใช่ไหมครับ เดี๋ยววันนี้เรามาดู ดาวโจนส์ดีกว่านะครับ ดาวโจนส์ก็รูปแบบเดิมนะรูปแบบริม ซึ่งเมื่อวานนะครับ เมื่อวานราคามีการ ทะลุแนวรับลงมาอีกรอบหนึ่งคือทะลุริมลงมาอีกรอบหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย น่าจะเป็นสัญญาณที่ดีนะครับ ที่รูปแบบริมนี้จะทำงานได้นะครับ ถ้ารูปแบบริมนี้ทำงานได้ราคาของดาวโจนส์จะต้องตกร่วงลงมาอีกนะครับร่วงลงมาอีก ซึ่งถ้าเกิดเราอยากรู้ว่าจะร่วงลงมาอีกสักเท่าไหร่แล้วเราสามารถดูแนว retracement ได้นะครับ เราสามารถวัดจาก high ถึง low ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ย ราคาที่ดาวโจนส์สามารถลงมาได้ก็คือ 28,725 นะครับ ซึ่งค่อนข้างไกลนะครับ ตรงนี้ ค่อนข้างไกล นับจากที่มันอยู่ปัจจุบันคือเราเกือบเกือบ30,000นะครับ29,000เกือบเกือบ30,000เนี่ย ลงมาถึงระดับนี้เนี่ย น่าจะต้อง ค่อนข้างใช้เวลานะครับ ค่อนข้างใช้เวลา แต่ก็ไม่แน่ครับ ถ้าเกิดเราดูย้อนไป ในช่วงของอดีตนะครับ มันจะมีการเคลื่อนที่ลงที่รุนแรงอยู่นะครับ เนี่ย อย่างตรงนี้นะครับ ตั้งแต่ตรงนี้ถึงตรงนี้เนี่ย ใช้ระยะเวลาแค่ 20 แท่งของ time frame 4 ชั่วโมงนะครับ 4 6 24 อ่ะ ใช้ระยะเวลาประมาณ 3 วันนะครับ 3 วันกับอีก 8 ชั่วโมงนะครับ ซึ่ง ไม่นานไม่นานมากนะครับ ถ้าหากว่ามันเป็นเทรนขาลงที่รุนแรงแบบนั้นจริงนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ผมขอวิเคราะห์ว่าตัวดาวโจนส์เนี่ยน่าจะต้องเป็นเทรนขาลงนะครับ น้อยสุดเลยคือเป็นการพักตัวนะครับ มากสุดเลยคือ กลับเทรนเลยนะครับ เปลี่ยนเป็นขาลงชัดเจนนะครับ มาถึงที่ตัว Dollar Index นะครับ คือพอเทรนมันเป็นแบบนี้นะครับ เราจะดู time frame ย่อยไม่ได้นะครับ time frame ย่อยเนี่ย เราจะใช้ได้เฉพาะช่วงที่เราจะเทรดเท่านั้นนะครับ เพื่อดูหาแรงซื้อขายแล้วก็เพื่อดูตลาดว่าตอนนั้นน่ะตลาดเริ่ม move หรือยังเริ่มมี volatility เข้ามาหรือยังนะครับ แต่การวิเคราะห์เนี่ยจำเป็นต้องใช้ภาพใหญ่ เพราะว่าถ้าเกิดเป็นภาพเล็กอย่าง time frame 1 ชั่วโมงเนี่ย เราอาจจะวิเคราะห์ได้นะครับว่ามันอาจจะกลับตัวเป็นเทรนขาขึ้นและอาจจะมีpattern อะไรกลับขึ้นมา แต่พอเป็นภาพใหญ่เนี่ย ราคายังแทบจะไม่วิ่งไปไหนเลยอย่าง time frame day อย่างเงี้ยครับ time frame day เราลองลากตัว trend line ดูนะครับ เราลองลากตัว trend line ดู ตรงเนี้ยครับ ถ้าเราดูดีๆ คือราคายังไม่ขึ้นมาแตะ trend line ไม่ขึ้นมาดูในแนวรับแนวต้าน ที่เป็นแนวรับแนวต้านระดับใหญ่เลยนะครับ เพราะนั้น Dollar Index ตอนนี้ถึงแม้ว่าจะมีการปรับตัวขึ้นมาแล้ว 3 วันนะครับ ปรับตัวขึ้นมา แต่ยังไม่สามารถผ่านตัวแนวต้านสำคัญได้ครับ อย่างตัวเนี้ยอย่างตัวที่ผมลาก trend line หยาบๆตัวนี้นะครับ ราคายังไม่ขึ้นมาแตะเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยโอกาสที่ เราจะบอกว่าตอนนี้ dollar index เป็นการกลับตัวแล้วเนี่ยครับยังไม่สามารถบอกได้นะครับ ยังไม่สามารถบอกได้มันอาจจะเป็นการแค่พักตัวแล้วลงต่อนะครับผมซึ่งตรงนี้ถึงแม้ว่าจะเป็นการพักตัวแล้วลงต่อ มันก็ส่งผลกับ คู่สกุลเงินที่ มีดอลลาร์ cross อยู่นะครับ อย่างพวก AU EU นะครับ AU พวกนี้นะครับ ทั้งหมดเลยนะครับ เกิดการย่อตัว ตรงนี้ครับ จังหวะพวกนี้นะครับ เป็นจังหวะที่เราสามารถเข้าไปเทรดเป็น day trade ได้นะครับ เพราะจังหวะการย่อตัวพวกนี้ก็ใช้ระยะเวลาวิ่ง ใช้ระยะได้ระยะวิ่งค่อนข้างเยอะนะครับ นี่นะครับ อย่าง EU เนี่ย3วัน วันแรกคือวันจันทร์เปิดมากระโดดเปิด gap ลงมาใช่ไหมครับ วิ่งอย่างน้อยก็80 80 pip ใช่ไหมครับ วันอังคาร วิ่งขึ้นมาสวนขึ้นมากลับที่เดิมเลยนะครับ110นะครับ แล้วก็วันพุธ วันนี้ อันนี้เป็นวันจันทร์ตอนกลางคืนนะครับ แล้วก็วันอังคารร่วงลงมาที่เดิมนะครับ แล้วก็วันนี้วันพุธ ก็ต้องดูว่าถ้าหากว่าราคาเป็น sideway นะครับ ถ้าหากว่าราคาเป็น sideway ก็จะต้องย้อนกลับขึ้นไปที่เดิมนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดคุณสังเกตดีๆนะครับ ถ้าเกิดตรงนี้เป็น high ใช่ไหมครับ ตรงนี้เป็น lower high ตรงนี้เป็น low ตอนนี้มันกำลังทำ lower low อยู่นะครับ ราคาเนี่ย ทำจุด สูงสุดต่ำลง จุดต่ำสุดที่ต่ำลงนะครับ เพราะนั้นเนี่ยมีโอกาส2อย่างนะครับ ที่ผมมองไว้สำหรับคู่ที่ cross กับ US ดอลลาร์ทั้งหมดนะครับ เป็น sideway down กับเป็นการกลับเทรนนะครับ เพียงแต่ว่าการกลับเทรนที่ชัดเจนที่ชัดเจนชัดเจนเลยเนี่ยยังไม่เกิดขึ้นแค่นั้นเองนะครับ อาจจะต้องรอ มีการกระตุ้นจากข่าว หรือว่ามีการกระตุ้นจากนักลงทุนรายใหญ่ หรือว่านักลงทุนรายย่อยหลาย ๆ คนรวมกันแล้วมองว่ามันน่าจะถึงเวลาแล้วที่จะกลับตัวลงมานะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย US ดอลลาร์ตอนนี้นะครับ มองขอให้มองว่าระยะสั้นขอมองว่าเป็น sideway down ก่อนนะครับ สำหรับการวิเคราะห์ข่าวแล้วก็วิเคราะห์กราฟจาก ATFX วันนี้นะครับ ฝากไว้ประมาณนี้ครับ สวัสดีครับ